น้ำตกคลองลาน เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานาน แต่ไม่เคยมาสักที
น้ำตกคลองลาน สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรครับผมเป็นจังหวัดที่ผมไม่เคยไปเลยแล้วก็อยากจะไปเห็นน้ำตกคลองลานเนาะเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ตเขาว่าคืองามแท้แล้วก็ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงอันหน้าฝนเนาะก็คือสีมีน้ำหลายอยู่ครับพี่น้องก็เลยว่าอยากไปเห็นกับตาเจ้าของอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ครับออกเดินทางกันเลยกับจังหวัดกำแพงเพชร
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เวลาขับรถขึ้นเหนือ ก็จะเห็นป้ายจังหวัดกำแพงเพชรอยู่ตลอด ก็คิดไว้ว่าสักวันหนึ่งจะได้มา นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของผมกับการตั้งใจขับรถเดินทางมาจังหวัดกำแพงเพชร โดยที่ไม่ได้คิดว่าเป็นจังหวัดที่ต้องขับผ่าน
ตอนนี้ครับเดินทางมาถึงอำเภอคลองลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วออกมาจากกรุงเทพเก้าโมงครึ่ง มาถึงอำเภอคลองลานเนี่ย บ่ายโมงห้าสิบเอ็ด ไม่รู้ว่า อุทยงอุทยานเขา ปิดกี่โมงอะไรยังไงนะก็ลองมาแบบ walk in ดูอะแล้วก็ไม่ได้ดูข้อมูลด้วยว่า เป็นยังไง ไปไปเบิ้งนะครับว่าสิเป็นยังไงเนาะโอ้แต่มัน ภูเขาเขาเยอะมากเลยนะที่นี่เนี่ยสลับกันไปมาสวยเลย มองเพลินเลยครับทุกคน โอเค รอดูน้ำตกกันครับ มาถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติคลองลานนี่ อ่าทางเข้า โอ้จอดนี่เหรอ เฮ้ย อ๋อจุดจำหน่ายบัตร จำหน่ายค่าบริการ น้ำตกคลองลาน โอเคเดี๋ยวลงไปซื้อ บัตรผ่านกัน นะครับไปซื้อ บัตรผ่าน อุทยานกันครับทุกคน จากบาทนอกบาทเนี่ย ครับผม
สี่สิบจ้า
จ้า
มีสิบบาทให้พี่ไหม
สิบบาทไม่มีเลยครับ
แบงค์ยี่สิบเหรียญไม่มีเลย
ไม่มีเลยแบงค์พันล้วน
สวยใบเดียวเลยนะ ตังทอนกลับมาเอาได้ไหม
ตังทอนกับเมาได้ไหม ได้แล้วแต่
แปดร้อยเก้าสิบ
เออ โอเคครับ
เออบัตรด้วย ข้างในมีแต่ร้านกาแฟนะครับ
โอเคขอบคุณครับ ไป เนี่ย บัตรผ่านอุทยานมาแล้วเรียบร้อย ไปที่จุดตรวจขับรถเข้าไปกันนะครับ
น้ำตกคลองลานเป็นเป้าหมายหลักสำคัญของผมในการเดินทางมาจังหวัดกำแพงเพชร จากการได้เห็นสื่อโซเชียลต่างๆลงรูปกัน ให้เห็นถึงความสวยงามของน้ำตก จนทำให้ผมรู้สึกอยากจะมาเห็นกับตาตัวเอง
นี่ทางเข้าน้ำตกคลองลานครับ ไปไปดูกัน เข้ามาณจุดนี้เนาะก็รู้สึกโอ้ ร่มรื่นมาก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไหม จะสิตกบ่ตกฝนก็ได้ เฮ้ย ครั้งแรกในชีวิตกับการมาน้ำตกคลองลานครับ ทุกคนนี่เป็น จุดชมวิว น้ำตกคลองลานนะ โอ้โห ต้องแบบว่า นั่งแอ๊กแอ๊กตรงนี้นะ แล้วก็ว่าได้วิวนี้กับชื่อน้ำตกด้วย โอ้โห เย้ ฉันมาถึงแล้วน้ำตกคลองลาน <laughs> โอเค ตอนนี้ครับทุกคนบรรยากาศคือ ฝนตก ฝนตกต้อนรับนักเดินทาง ฝนตกต้อนรับนัดเจอโน่นนัดเจอนี่ครับ <laughs> มาเที่ยวน้ำตกฝนตกว่าสั่นวะโอ้ย เอาเบิ้งเห็นนะ ทางก็แฉะแล้วเรียบร้อยครับ แต่ก็มีแดดออกเด้ ฝนตก แต่แดดก็ออก เอา โอ้อย่างสวย อันหินก้อนยางไงครับพี่น้อง คุณล่ะแบ็กกราวเป็นน้ำตก ปาด โอ้ไงเติบดีน้ำตกล่ะ ว้า โอ้ย ยอดเลยวะ มามือธรรมดาครับพี่น้อง คนกับบ่หลาย โอ้ย สวย ครับทุกคนตอนนี้ คิดว่าน่าจะ มาถึงที่อ่ะควร ลงเล่นน้ำเดี๋ยวสิมาบ่ฮอดนะเด้ <laughs> โอ้ผมมีคนเล่นน้ำเลยครับเดี๋ยวผมสิพาทุกคนครับลงไปเล่นน้ำ น้ำตกคลองลานกันครับ ไปพร้อมเปียกพร้อมเปียก โอ้ย งามคักขนาด โอ้ย น้ำเยอะมากครับ เราจะลองลงดูนะ ลงลงเย็นแน่ๆเลย โอ้เอาแต่แช่ก่อนแช่ก่อน โอ้ย เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ โอ้ยเป็นทราย ออกพื้นเป็นทราย ค่อยๆเดิน โอ้ โอ้ ยอดเลย น้ำตกคลองลาน ว้าว ว้าว อุ้ย ดีมากเลยอ่ะ ดีมากเลย เราก็ไปใกล้ๆศพอ่ะ หมดอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยโอ้ลื่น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  อ่า โอ้ทุกคน ไม่น่าเชื่อว่ามันยิ่งใหญ่มากอะเวลาอยู่ใกล้ๆอะ เออผมเคยเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ต โอ้โหว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้ก็มาได้เห็นมาได้พอเนาะมันสุดยอดเลยครับเพราะอลังการงานสร้าง กับน้ำตกคลองลานเนาะ เดี๋ยวลองไปดูน้ำตกอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็เป็นก้อนหินใหญ่เนาะ แล้วมีฝั่งหนึ่งที่น้ำไหลลงมาครับ ไปกัน เอ้ย
ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้สึกว่าน้ำตกคลองลานยิ่งใหญ่อลังการมากๆน้ำเย็นชื่นใจบริเวณรอบๆต้นไม้เขียวขจีเป็นแลนด์สเคปที่สวยสุดๆเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆครับ
ตอนนี้ครับ บ่ายสามกว่าแต่บรรยากาศคือมืดตึ๊ดตื้อเลยแล้วก็ ยังไม่มีที่นอนกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะลอง ขับรถหาที่พักกันว่าจะได้นอนที่ไหน แต่คงนอนแถวของร้านนี่แหละ นะ ไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ ขับไปหาหมองพักกันครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้ผมกา เข้าที่พักอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะอยู่ในอันของร้านนี่แหละ เป็น บ้านพักบ้านไม้แต่ว่า สไตล์เพิ่นก็โอเคอยู่เด้ มีห้องห้องแอร์เนาะ ฝนตกหนักเลยครับตอนออกมาจากอุทยานน้ำตกคลองลานเนาะ แล้วก็สิ่งที่ตามมาจากการฝนตกครับก็คือ นี่ด้านหลังผมเป็น หมอกขาวๆเต็มไปหมดเลยครับ ว้า แต่วิวดีนะ เป็นภูเขาสลับซับซ้อนครับแล้วก็หมอกก็ขึ้นมาแหมโอ้ย ถึกใจผมเลย <laughs> มาเที่ยวน้ำตกก็ได้เห็นหมอกนะสู <laughs> เอาสุดยอดเลยครับหลังจากนี้ก็ คือสินอนพักผ่อนนะแล้วก็บ่ได้เห็นหยังแล้วสำหรับอันแถวนี้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันใหม่ครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกคนเนาะ ขึ้นไปเบิ้งอันช่องเย็นนะเขาบอกว่าอากาศเย็นตลอดทั้งปี ซึ่งเมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็ได้ไปเที่ยวน้ำตกคลองลานแล้วแล้วฝนตกหนักมากครับพี่น้อง มันขึ้นไปบ่ทันครับก็เลยหาหมองพัก แถวๆน้ำตกนี่แหละแล้วก็มื้อนี้ครับสิขึ้นไปต่อที่อุทยานแห่งชาติแม่วงครับผมโอเคครับไปดูกันเป็นไงไป
จากคำร่ำลือของนักเดินทางเขาว่ากันว่าช่องเย็นที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่วงเย็นตลอดทั้งปีเฮ้ยจริงเหรอไม่พาตัวเองไปสัมผัสก็คงไม่ได้คำตอบครับไปหาคำตอบพร้อมๆกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานไปคาเฟ่มา
ใช่แล้ว
ตกคลองลาน
ถูกต้องแล้ว
คนถ่ายรูปด้วย
จริงเหรอฮะ สุดยอดมาก เท่าไหร่ครับ
บาทไปพักหรือไปกลับคะ
ผมไปกลับครับ
จ้าถุงละสิบบาทจ้า
โอเคครับ
ที่เรามี คันหลังละคะ
ไป ตอนนี้ก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคน แล้วก็อุดหนุนอุทยานครับเมียนสเปรย์ไล่คุ้นมาสั้นหกสิบบาทครับ อุดหนุนเหล้าเราบอกว่าข้างเทิงเนี่ยคุ้นหลาย เดี๋ยวขึ้นไปข้างเทิงกันครับ นี่ครับ ขับเข้ามาในเขตอุทยานแล้วครับ พี่น้องเอ้ย ความเขียวขจีของต้นไม้ใบไม้นี่เฮ้ยสุดยอด มองไปทั้งซ้ายก็เห็นแต่สีเขียวไปเบิดเลยนี่มันช่างเป็นการขับรถขึ้นมา อย่างมีความสุขเลยครับทุกคน สุดยอดมาก <laughs> สุดยอดมากครับทุกคนครับ ทุกอย่างเขียวไปหมดเลย Everything is green. <laughs> Everything is green นี่ไปเดี๋ยวไปดูกันไปครับทุกคน เราต้องทำการลงทะเบียนเพื่อที่จะขึ้นช่องเย็นก่อนนะ ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ลงทะเบียนกันครับ ลงทะเบียนครับมาแบบไปกลับครับผม
ค่ะ ไปกลับต้องลงทะเบียนไปกลับลงก่อนหกโมงเย็นห่างจากตรงนี้สามร้อยเมตร
อ่า ครับ
อ่าจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีช้างมีอะไรเราจะต้องลงทะเบียนเดี๋ยวเวรยามเขาจะเช็คตอนประมาณหกโมงเย็นว่าคุณไปกลับอ่ะกลับมาแล้วหรือยังแล้วอยู่จุดไหนเราจะได้ตามหา
อ๋อ อ๋อ อ่า โอเคได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปทุกคนตอนนี้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะขึ้นไปช่องเย็นกัน เพิ่นก็บอกครับว่าอากาศดีดีอากาศเย็นหลายว่าซั่นแต่ให้ระวังอันช้างป่านำช้างป่าออกหากินช่วงนี้ครับ แต่เฮาก็บ่ย้านอยู่แล้วเฮาพร้อมลุยครับ <laughs> เจ้าเบิ่งเส้นทางกว่าสิไปฮอดอันช่องเย็นเนาะว้าดเลี้ยวมันอิหยังวะสู <laughs> ตายตายกูตายกูสิฮากแตกบ่เนาะบาดนี้ <laughs> โอ้ยเอาเอาค่อยๆไปค่อยๆไปและตอนนี้ผมเดินทางมาถึงจุดชมวิวกิ่วกระทิง ต้องลงไปดูซะหน่อยเพราะว่านี่คือมันเป็นจุดชมวิวเขาแหละนะจุดชมวิว ระหว่างงัดขึ้นมาเราก็จะเห็นจุดชมวิวกิ่วกระทิง สวยงามมากครับทุกคน นี่ครับพี่น้อง ทางจุดเบิ้งอันชมวิวเพิ่นเนี่ยนี่อย่างสวย เดี๋ยวพาเดินลงไปดูนะครับ ไป เป็นนั่นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ยามเช้านะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงสี่สิบสี่ครับ อากาศก็ มีมีแดดนะแต่อากาศบ่ร้อนหลาย ก็เย็นสบายอยู่เด้เออ นี่ อือหือ เห็นภูเขายังไกลพูนวิวยังงามเลยครับพี่น้อง ว่า เอาอันนี้ เด้อ นี่เป็นแค่จุดแรกนะครับ เดี๋ยวสิ ขับรถขึ้นไปเรื่อยๆไปเบิ่งว่า แต่ละจุดแต่ละจุดเพิ่นมีหยังแหน่ เออทั้งเที่ยคุณเคยเบิ่งเลยเด้ก็เห็นแล้วล่ะว่ามีหยังแหน่แต่ผม ก็หัวแต่มา <laughs> หัวแต่มากับบ่ฮู้มีหยังแหน่เออมีความตื่นเต้นอยู่เด้ <laughs> โอเคเอาเดี๋ยวไปจุดต่อไปครับพี่น้อง ไป ทางขึ้นมาถนนค่อนข้างดี ขับสบายครับ แต่โค้งจะเยอะหน่อย ระยะทางไม่ไกลมาก แต่ใช้เวลาโคตรนาน แต่ถ้าได้มองวิวทิวทัศน์สองข้างทาง ก็จะรู้สึกเพลิดเพลิน มีจุดให้จอดแวะถ่ายรูปเป็นระยะระยะครับ อ่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะ ที่ เป็นจุดชมวิวโมโกจูน้อยครับทุกคน นี่ เรายังไม่ถึงช่องเย็นนะครับ โมโกจูน้อยจ้า นัทเจอโน่นนัทเจอนี่มาแล้ว นี่ อืออ่า <laughs> วู้ลมเย็นดีแท้ โมโกจูน้อย อ่า สวยมากเลย เอานี่เพิ่งเห็นวิวข้างหลังนี่นี่มันเป็นภูเขาแบบว่า โอ้พี่น้องพี่น้อง เราเบิ่งเอาป่ะอ่ายังงามวะ แล้วก็ฟังอันนี้ก็เป็น นี่ครับ อู้ย ยอดสุดยอด อ่าแล้วทุกคน ตอนนี้ เดินทางมาถึง ช่องเย็นแล้วครับ เป็นลานกลางเต็นท์ช่องเย็นนะ โอ้ อากาศเย็นนะนี่ ขึ้นมาดูสังเกตตรงที่รถเนาะก็ประมาณยี่สิบหกองศานะ ช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งครับผม นะเดินทางมาถึง ลานกลางเต็นท์ ช่องเย็น โอ้อากาศดีเว้ย <laughs> อากาศดีเสยวะนี่เอ้ย เออเย็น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  โอ้ ให้เบิ่งวิวครับ อืม เออปะ เป็นการันตีเนาะ เย็นตลอดทั้งปี ว่าซั่น โอ้ มีร้านกาแฟอ่ามีร้านกาแฟคาเฟ่ นะพี่น้องนี่ เพิ่นก็เป็นมันหม่องพักของมัน เจ้าหน้าที่นะผู้ใดบ่ได้เอาบ่ได้เอาเต็นท์มากอะมีเต็นท์ให้เช่าพุ่นเด้ เออ ไปเบิ่งห้องน้ำนะ พาไปดูห้องน้ำนะครับมา นี่ โห มีทางไปผู้พิชิตภูสวรรค์ ภูสวรรค์คืออย่างวะ เออภูสวรรค์ ไป เรามาแล้วเราก็ต้องไป น่าจะไม่ไกลนะ ระยะทางน่าจะไม่ไกล นึกว่าจะไม่มีอะไรนะสุดท้ายได้เดิน ขึ้นภูสวรรค์ครับจุดชมวิว โอ้เย็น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 โอ้ทางขึ้นชันอยู่เด้อ นี่ทางขึ้นไหมว้า ไปครับ ขึ้นไปครับ โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนั่นเนี่ย ขึ้นมาครับว่าไม่เหนื่อย เหนื่อยอยู่เด้อ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ตอนนี้ทางเริ่มเป็น ดินเป็นหินแล้ว คิดว่าจะใกล้ถึงแล้ว โอ้ เอาเรื่องอยู่เด้อ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะครับพี่ โอ้ย น่าจะประมาณ สามร้อยเมตรได้ไหมพี่ประมาณนี้เนาะ
ขึ้นมาแล้วครับ
ใช่ครับ ประมาณนั้นแหละ ขออนุญาตนะครับ เย้ ฮึบ โอ้ดูดิ วิวข้างหลังอะ วิวดีมาก อึ๊บ อ้าว โอ้ น่าจะสุดแล้วล่ะ หรือเปล่าวะ สวย สวยมาก แต่ยังไม่เสร็จยังไม่สุด ไปให้สุดก่อน สวย อุ้ย อันร้อยเกือบ ร้อยเกือบผู้ใด เสียเนี่ยสู้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังมาสุดยังมาสุด พักซ้อมเมฆจากข้าวก่อน เอาไปต่อ อึ๊บ เอีย เอา คิดว่านะ จะเป็น สุดทางแล้วครับ สุดทางภูแล้ว แมนบอแมนอีหลี เห็นป้ายแล้วครับ โอ้ เอาละครับพี่น้องผมมาฮอดแล้ว ภูสวรรค์ ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร มาถึงแล้ว โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ อู้แต่สวยครับ ข้างบนสวยมาก นี่เป็นตอนบ่ายนะ ยังรู้สึกว่า ลมตีหน้าตลอดเวลาเลย มันมีทางเหมือนไปไหนวะเนี่ย ทางมอไซค์ดิ อย่าว่า ทางมอไซค์ สุดแล้วล่ะเนี่ย เออ สุดแล้วล่ะเอา ไป นั่งเศร้าเมีย คอยลงมาดิ very good
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร รู้ว่าเหนื่อย แต่ก็อยากมา คงเป็นเพราะผมอินกับคำว่านักเดินทางที่อยากท่องเที่ยว สูงแค่ไหน ก็อยากจะลองเดินไป รู้ตัวเอง รู้ลมหายใจ ไปถึงแค่ไหน นั่นแหละ ที่สุดของเราแล้ว ภาพความทรงจำทั้งหมดถูกบันทึกในเซลล์ประสาท ว่าจังหวัดกำแพงเพชรจะไม่ใช่จังหวัดผ่านอีกต่อไป ตั้งใจมาโลด กำแพงเพชร